สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเรื่องราวต่างๆของการพัฒนา ในเอเชียและก็ทั้งโลกใบนี้โดยจีนแล้วนะครับ อาจารย์สมภพครับ ผม มีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งนะว่า ประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เป็นเหมือนกับบ้าน เป็นเหมือนกับเวที ที่ทุกคนในโลก เมื่อมาอยู่ที่นี่แล้ว ก็อยู่ด้วยการแบบเป็นฉันมิตร สงบสุขประเทศไทยถือว่ามีจุดเด่นนะ ในเรื่องของไอ้ความไม่มีช่องว่าง
ครับ
เมื่อคนเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยมาทำงานมาลงทุนมาอะไรอยู่ในประเทศไทยเนี่ยผมไม่เคยเห็นนะ
อืม
ว่าเขาจะตั้งกวนตั้งแก๊ง
ครับ
ต่อต้านต่อสู้อะไรกัน
อ่าใช่ใช่
ไอ้ตรงนี้ อาจารย์มีข้อคิดยังไงเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า คนเหล่านี้นั้นไม่ว่าจะเป็นชนชาติใด
ครับ
มาอยู่เมืองไทยแล้วเนี่ย มีความคิดมีความรู้สึก
อ่า ครับ
แล้วก็ร่วมมือกันแบบไทยๆ
อืม
อาจารย์คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดแข็งน่าจะเป็นจุดขายที่จะดึงดูดคนมาลงทุนมาอยู่กินมาทำธุรกิจในประเทศไทยไหม
มากๆเลยครับ
เออ
แล้วก็น้อยชาติมากที่จะมี พัฒนาการและภูมิหลังอย่างเมืองไทย
อืม
คือเมืองไทยเราเนี่ยเป็นสังคมของพหุสังคมพหุเชื้อชาติพหุชาตินะชาติไม่ว่าจะเป็นตะวันตกก็ดีตะวันออกก็ดีตะวันออกก็เช่นญี่ปุ่นนะฮะ
โอ้ยังไง ครับ อืมอืมอืม ครับอืมอืม
เช่นจีนนะครับตะวันตกก็เช่นโปรตุเกสนะครับฮอลันดา
อืม
ฝรั่งเศสนะครับ
อืมอืม
ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้มันก็เลยทำให้คนไทยคุ้นชิน
อืม
ต่อการอยู่ร่วมกับต่างชาติ
นี่คือประวัติศาสตร์ไทย
ครับใช่ครับ
ถ้าดูจากจุดนี้ในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เท่ากับว่าเราก็เชื่อว่าสิ่งที่ประเทศที่เขากำลังมีความขัดแย้งกัน
ครับ
น่าจะสามารถที่จะใช้ไทยนั้นเป็นตัวหล่อหลอม
ครับ อ่าครับ
นะอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นในนิคมผมนะ
ครับ
ตอนนี้เรามีโรงงานอยู่ทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก 1,300 โรง
อืม
ปรากฏว่าเป็นคนญี่ปุ่นอยู่เนี่ยประมาณสักกว่าครึ่ง แล้ววันนี้ก็มีจีน อยู่ประมาณสัก 2,000 คน ญี่ปุ่นนี่สัก 4,000 นะฮะแต่ไม่เคยมีอะไรระหองระแหง
อืม อ๋อครับ อ่าครับ
เห็นไหมฮะแต่ถ้าเกิดไปอยู่ที่บ้านเขาเนี่ย
ครับ อืมอืมอืม
อาจจะมีไอ้นู่นไอ้นี่
ครับครับ
แต่ที่ประเทศไทยไม่มีไอ้นี่คือเอกลักษณ์อันหนึ่ง
ครับ อ่าครับ
ของวัฒนธรรมไทย
ครับ
และประเทศไทยที่มี
อ่า
น่าจะเป็นจุดที่ส่งเสริม ให้ชาวบ้านนั้นมาร่วมมือกับคนไทย
มา ใช้เมืองไทยเป็นชุมทางและกระจายไปตัวไปสู่ประเทศรอบๆบ้านเรา
บวกกับรัฐบาลตอนนี้กำลัง สร้างนโยบายเขาเรียกว่าสำนักงานใหญ่ในภูมิภาคน่าจะทำให้ประเทศไทยนี้มีเสน่ห์
มีเสน่ห์
และสามารถที่จะลงทุน
ครับ
ได้เมื่อมากขึ้นเพิ่มขึ้นอีกอันหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับครับ
ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเราเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนของจีนและอนาคตของเศรษฐกิจในอาเซียนครับสวัสดีครับ